อ่ะลูกค้า นอนดึกจังหนูเพิ่งมาถึงบ้านค่ะพี่บาง เพิ่งมาถึงบ้านไปหาความปังมาอ่ะลูกค้ารอบที่2นะคะถ้าคนดูไม่ขึ้นหนูไม่ไลฟ์ต่อนะคะถ้าคนดูไม่ขึ้นไม่ไลฟ์ต่อนะคะเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันเอาแบบว่าเป็นรอบแบบวันพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ดึกแล้วนะคะรอบวันที่6ส่งสินค้าหรือยังลูกค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะใครติดขัดปัญหาลูกค้าขารอบนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะออเดอร์ฝนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ อาจจะมีตกหล่นและล่าช้าอันนี้หนูต้องกราบขอโทษลูกค้าในไลฟ์ไว้เลยนะคะลูกค้าคือแบบว่ากำลังไล่เคลียร์ไล่แก้ปัญหาสำหรับใครยังไม่ได้เลขพัสดุลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวให้น้องแอดมินช่วยเช็คให้นะคะลูกค้ามันติดขัดปัญหาตรงที่ว่าเลขพัสดุจะไม่ได้แล้วก็ลูกค้ารอของนานเป็นการเปิดเริ่มต้นปีที่แบบปังมากๆลูกค้าออเดอร์คือแบบกระหน่ำนะคะส่งสินค้าไม่ทันนะคะใครเห็นไลฟ์นี้ลูกค้าคะกดไลค์กดแชร์กดติดดาวแล้วกดติดตามสวัสดีลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีวันเด็กคุณแม่ขาสวัสดีลูกค้าอีกหนึ่งรอบเดี๋ยววันนี้เรามาเอารัฐบาลไทยเลขวัดวาโยกันดีกว่านะคะสวัสดีปี 2565 ไลฟ์ที่ 3 ของปีค่ะสวัสดีนะคะลูกค้าขาไลฟ์ที่ 3 ของปีสวัสดีลูกค้าทุกๆคนค่ะลูกค้า3แชร์หน้าเฟซและเปิดสาธารณะ ใครอยากได้วันนี้ลูกค้าขาใครอยากปังวันนี้รัวหน้าว้าวค่ะเลขวัดวาโยเดี๋ยวเราจะไปรัฐบาลไทยนะคะลูกค้า สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีทุกคนขอยืมโทรศัพท์หนึ่งเครื่องหน่อยพี่หลังอันเครื่องนี้ไม่มีวิกตอเรียสวัสดีนะคะใครเห็นไลฟ์นี้58คนดูเลขวัดวาโยรัฐบาลไทยกดไลค์กดแชร์กดติดดาวและกดติดตามลูกค้าตอนนี้นะคะดันคนดูดันคอมเมนต์เดี๋ยวเพจหลักฝนกลับมาใช้ได้ปกติลูกค้าอีกแป๊บเดียวเพจหลักก็น่าจะกลับมาแล้วแต่ว่าระหว่างนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าวันนี้ไม่ถึง100คนดูลูกค้าถ้าวันนี้ไม่ถึง100คนดูรัฐบาลไทยไม่ได้ให้นะคะ ไม่ได้ให้นะหนูให้ในกลุ่มก็พอนะคะสวัสดีนะคะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทุกๆคนค่ะ3แชร์หน้าเฟซและเปิดสาธารณะ3แชร์หน้าเฟซและเปิดสาธารณะลูกค้าขาสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะลูกค้า60คนดูคุณแม่ขาใครพร้อมรัฐบาลไทยพร้อมพิมพ์พร้อมสแลชชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ มาลูกค้าพร้อมและพิมพ์พร้อมสแลชชื่อเล่นมาได้เลยเดี๋ยวจะให้เป็นตัวเลขวัดวาโยวันนี้อธิษฐานขอรัฐบาลไทยไว้นะคะอธิษฐานขอรัฐบาลไทยไว้ลูกค้าขาเลขวัดวาโยใครพร้อมพิมพ์พร้อมสแลชชื่อเล่นนะคะใครพร้อมพิมพ์พร้อมสแลชชื่อเล่นลูกค้าขาวันนี้แบบว่า ขนาดวันนี้ยังปังขนาดนี้นะลูกค้า3ฮานอยคือมาหมดเลยนะคะ3ฮานอยคือมาหมดเลยนะคะลูกค้าพร้อมและพิมพ์พร้อมสแลชชื่อเล่นมาได้เลยค่ะ พร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นมาได้เลยลูกค้าค่ะใครเห็นไลฟ์นี้นะคะรัวหน้าว้าวกดไลค์กดแชร์ขอแชร์หน้าเฟซและเปิดสาธารณะใครไม่ขึ้นผู้แชร์วันนี้นะคะลูกค้าค่ะ gift voucher ในการช้อปปิ้ง300 บาทจะไม่ได้นะคะพร้อมนะพร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นนะคะลูกค้าค่ะพร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นอ่ะลูกค้าวันนี้ได้เจอน้องฝนแล้วสวัสดีพี่เหมียวค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะลูกค้าค่ะพร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นมาได้เลยค่ะพร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นนะคะพร้อมและพิมพ์พร้อม slash ชื่อเล่นอ่ะลูกค้า อัน นั้นขอแน่ได้บ่ อันที่ซื้อมากันแล้วบ่ได้ไหม ถาดชาร์จอะ ชาร์จ
อะไรเป็นแบบนี้
ขอแน่นะ เธอใส่บ่เบิดดอก
ใส่เล็บค่ะ มีคนขโมย สีเขียวแหละ
มาเหนียวซับไปเลยค่ะขออันนี้แหละ ปีใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่
เลิศนะ
อ่ะ ลูกค้าขา17 มกรางวดแรกของปี เอาตัวเลข3ตัวไปก่อนนะ เอาหางเดียวก่อนค่ะ17 มกรา 64ว่าสัน
ไม่ move on อีกแล้ว
เอาไปหางเดียวก่อนค่ะ ขอไปคิดสูตรก่อนแล้วเดี๋ยวฝนจะให้อีกหางนะคะ เดี๋ยวขอไปคิดสูตรก่อนนะ ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมนะคะ ลูกค้า capture แล้วกด1ได้เลยค่ะ capture แล้วกด1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะลูกค้า capture แล้วกด1ค่ะ โอเคนะ capture แล้วกด1ได้เลยค่ะ แต่ ฝนจะไม่ได้เขียนลงไป มันจะมีตัวเลขหนึ่งของงวดที่แล้วคือแบบเราบ้าซื้อกันมากตัวเลข72นะคะ
ใช่ อย่าลืมตัด
ตัวเลข72นะคะอย่าลืมตามนะลูกค้ามันจะมีตัวเลข172ฝนไม่ได้เขียน72ไม่ได้เขียน72ไม่ได้เขียนอ่ะฝนย้ำเลยนะตัวเลข72ชอบแต่ไม่ได้เขียนนะคะตัวเลข72ชอบแต่ไม่ได้เขียนนะคะลูกค้าขาอันนี้ย้ำว่าสั่น ออกในแม่เนาะปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเลข7ออกทั้งปีจริงๆมีแค่งวดสุดท้ายเนาะ
ทั้งปี ใช่งวดสุดท้ายมันติด 31
มีแค่ 30ธันวาไม่มีเลข7ติดมาเลยนะคะมีแค่30ธันวาไม่มีเลข7ติดมาเลยนะคะอ่ะลูกค้าขาอย่าลืม72บอกแล้วนะ แต่ฝนไม่เขียนค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไว้เป็นหลักฐาน
คลิปนี้
เดี๋ยวจะเก็บไลฟ์สดนี้ไม่ลบนะคะเก็บไว้เป็นหลักฐานน้องฝนบอกว่าชอบ72นะคะอ่ะ capture แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 capture ระกด1นะคะ ปังปุริเย่ไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะขอให้ปัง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 ดังปังปังไปเลยค่ะลูกค้าอ่ะต่อไปค่ะสำหรับแมสใครอยากได้ นะคะฝนมีแมสดำกับแมสขาวลูกค้าค่ะโอไมครอนมาอีกแล้วค่ะร้านลอกนี้72น้องฝนชอบแต่ไม่เขียนใช่ค่ะเนี่ยแหละมีคนยืนยัน72หนูชอบแต่หนูไม่เขียน แต่หนูก็ซื้อลอตเตอรี่เลย ไม่อยากเขียนในกระดานลูกค้าเผื่อเอามาเป็นสายด่วน เผื่อเอามาเป็นสายด่วนเดี๋ยวรอดูสูตรก่อนหนูยังไม่ได้ทำเลขเลยนะคะสำหรับค่ะแมสค่ะฝนมีสีขาวและสีดำมาอีกหนึ่งละลอกแล้วค่ะลูกค้าโอไมครอนตอนนี้นะคะยกระดับเป็นระดับ4นะคะสำหรับ โรคระบาดนะตอนนี้ใครอยากได้แมสค่ะฝนให้ห่อละ9บาท นะคะห่อละ9บาท สีดำมอม้า23และเท่ากับจำนวนสีขาวมอม้า24และเท่ากับจำนวนค่ะ F ได้เลยค่ะลูกค้า9บาทค่ะ นะชอบ77 7มี2ตัวก็72ไงนะกุ้ง7มี2ตัวก็72ค่ะ77ก็ได้ติดเลย นี่อุ๊ย
ปีที่แล้วไม่ออกเลขเบิ้ลเลยนะ
อุ๊ย ลืม1กับ7เลขเดียวกันระวังด้วยนะคะ77 1กับ7เซตยันแก้ชงเราหมดยัง
อืม
อ่ะ1กับ7เลขเดียวกันระวัง77ค่ะ ระวัง77ค่ะระวัง77อ่ะลูกค้าค่ะ9บาท ฮะ
แชท72แชทพอดี
กี่นาทีแล้ว
ประมาณชั่วโมง
อ่ะลูกค้า
ชั่วโมงนึงพอดี
หนูจะขอไปดูแอดก่อนนะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ดูเลยไม่รู้ว่าพี่มาร์คสูบเงินไปเท่าไหร่แล้ว กะว่าจะไปนอนทำงานแล้วก็นอนเร็วๆสักหนึ่งวันแบบเป็นคนสุขภาพดี ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ มาอุ๊ยแมสไปดีเนาะกำไรทองที่อุ๊ยลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้เลยตัวนี้เป็นกำไรหยินหยางค่ะเหลือ อุ๊ยน้องแนนเราเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ลอกไม่ดำฝนจุดไฟให้ลูกค้าดูไม่มีไหมค่ะ ไม่มีการไหม้เลยนะคะ
ใช่
เหมือนทองแท้ค่ะลูกค้าเป็นกำไรหยินหยางปรับสมดุลชีวิตฮวงจุ้ยที่ดีนะคะราคาบูชา